สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เมื่อนี้ดูบรรยากาศนะครับค่อนข้างจะนิ่งๆนะครับเวียดนามเขาเห็นประมาณ5-6คนนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะชิวๆ ครับ เสียงก็เงียบๆนะครับในห้อยในห้างก็ยืนเบื้องหน้ากันนะครับสลอเสลีย ร่องรอยการพ่นสีก็นะครับประปรายนะครับมื้อนี้ค่อนข้างเบาบางนะครับ เกิดอิหยังขึ้นเนาะมื้อนี้นะครับ เป็นยังไงแน่นอนนะครับ มีแม่ใหญ่ๆอยู่เด้อ เดี๋ยว ไปเบิ่งนะเวียดนามกำลังย่างหาคนซื้อนะครับ นะ22 22 22,000ว่าซั่นครับ สูง125บวก127หูงอๆหน่อยๆ
ลูกผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ22นะครับ
ยังว่าบอกกับคุณครับ
22 22
ตัวนี้ไว้ โอ้ยเพิ่นให้5,000ใหญ่
โอ้ ผู้น้อยสูง120บวกนะครับ ผู้น้อยสูง120มื้อนี้บ่อ้วนปานใดนะครับ5,000นี่มื้อนี้โอ้ ราคาจะอ่อนลงนิดหน่อย นะครับ เรียบดีเลย22 22 สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093 ครับ
093
370
370
1002
1002นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับเอาแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ เอาสนใจไปร้อยเลี้ยงนะครับ บืน
หมื่นกว่า
นั่น
ลูกแม่น่ะครับ
โคมนี่หมื่นเท่าไหร่
14,000
14,000นะครับเอา เขา
ห่วย
เขา
ค่อยเถอะกว่าแม่นั่นนั่นไม่เหมือนมาตอกย้อนปอกปอกกันพ่อ
ครับ14ครับ ครับ 14,000ก็มีนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับ
เห็นแล้ววะ
สายเขานะครับ สูง120บวกนะครับ125นะครับ
พ่อนั่นน่ะแม่นพ่อนั่น
120 125
นั่นละ
14,000ครบหน่อยๆนะครับ
นั่นละพ่อนั่นละนั่นละ
สายเขาสายเขานะครับ โอมน้อยๆสายเขาเขา14กัน อย่างก็ได้ยิน5,000 5,000โอ้นี่เขาอย่างนี้ ออกทรงๆวงเดือนแต่ว่าใหญ่ <laughs> ครับ เขาวี เขาวี นี่สายเขาแปลกๆนี่คมน้อยๆแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ป่ะครับ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่เอ้าลูกอ้วนๆอยู่นะครับ ค่าจักบาทนะครับแบบนี้
ได้23ครับ
23,000นะครับ นะครับ 23ซะ เอาเปิดมาเมียลูก23นะครับให้แม่นะครับ ในห่างมันต่ออยู่นะครับ เนี่ยแขวอย่างเม็ดเนี่ยจังหน่อยแล้ว <laughs> ลูกตัวดีอยู่นะครับ ฟันหล่อเนี่ยฟันหล่อ โอ้ ลูกตัวดีเลยอ้วนดีนะครับ โครงสร้างดีนะ23,000นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
126
126
4122 ครับ
4122นะสนใจโทรมาสอบถามมึงนะครับ เขาก็ไปได้อยู่นะสูงประมาณ120บวกนะครับ125ครับ อัน ได้ยินนี่มื้อนี้ เนาะเปิดมา 5,000 เปิดมา 5,000
มันขาดเอาไว้ เอาไว้
ได้ยินแว่วๆเนี่ยสูง120นะ110
ค่อยให้เจ้าให้
ครับ115บวก120
ยกชุดนี่ค่อยจะเอางัวไปขายน่ะ ตัวเดียวบ้านขายดอกไปมันยังมันหลายมันยังหลาย มันมาเหมือนตะเบี้ยงตอกลักกันแน่ตะเบี้ยง ลักว่ามีแล้วไปลักเอารถ
เอานะครับ น้อยๆมื้อนี้เริ่มต้น5,000 นะให้กัน3,000ก็มีมั้งเนาะ5,000 5,000นะสัญญานะครับ โอ้มื้อนี้นะครับ
เสาอหยังเก่าไปทั้งคู่เดี๋ยวให้มันแล้วค่อยนี่ ตัวเดียวบ้านขายดอกข่อยมันยังข่อยหลาย ติดข่อยหลายติดข่อยหลายข่อยอ่าน
4,500เขาเด้ มันเป็นควายแก่เลยเด้นะครับแต่ว่า มันเป็นควายเตี้ยควายแก่น
ขาด3,000 มันขาด
สองตัวสองไอ้สี่ตัว20,000นะ สี่ตัว20,000 เออนะชุดนี้สี่ตัว20,000นะ แต่ว่ามันเป็นควายแก่แล้วเบิ่งเขามันนะเบิ่งเขานะควายเตี้ยนะครับ สูง115บวก120นะครับ115บวก ไข่ก็ใหญ่เด้เนี่ย ไข่ก็ใหญ่นะครับเขาเริ่มจับเหลี่ยมแล้วนะ มันนี่ขึ้นนิ่งเด้เอา ทีม เวียดนามสาแก้วขึ้นนิ่ง นะครับ นะครับเอ้า คือขึ้นบ่ทันได้ขึ้นหลักสิบอยู่มื้อนี้นะครับมื้อนี้เวียดนามคือชิว โอ้ ด่านเปิด ด่านบ่เปิดบ่ข้ามบ่ได้บ่เวียดนามคือซื้อนิ่งในมื้อนี้ครับ นะครับ เอาทางพุ่นในห้างซื้ออยู่พุ่นนะครับได้กันแล้วนะครับได้กันแล้วทางนั้นนะครับ 18,900นะครับ 18,900 18,900นะครับ ไปแล้วนะครับ สูงเกือบ103นะครับ 103นี่หรอกนะครับอ้วนๆนะครับ 18,000วันนี้ได้ขายออกนะครับ ครับ 18,000ครับ ไปเบิ่งควายงามกันนะครับ ควายเลี้ยงควายเลี้ยง
งามแล้วเว้ย
นะควายเลี้ยงควายงาม
มันบ่ได้ตำบ่ได้ครับ
เพิ่นต่อกันอยู่นะครับให้เพิ่นต่อกัน สวยนะครับ ถ่ายดีนะครับ ร้อย
สาวฟันน้ำนมครับ
ครับสาวฟันน้ำนมสูง130บวกนะ135เลยนะครับ
เกือบ104ผลได้
135
งาม
ค่าจักบาทนะครับ
สองเก่าครับ
29,000นะครับหางสวยนะครับ
ฟรี 200 โล
<laughs> ครับ
ส่งเลย
สาวเก่าส่งฟรี200เพิ่นว่า
แมน200 โล 300 โลส่งฟรีครับถ้าได้ราคานี้
200โล สาวเก่าเพิ่นว่านะครับ เพิ่นไปมาเด้อโอ้ ครับ
รับประกันตำหนิครับ
300นี่ก็ไปพุ่นเลยนะ
มาไอ้ลายืนงามๆลูกมา
ขอนแก่นโคราชก็สิไปอยู่เด้อในทางนี้ <laughs> นะครับ
ขอนแก่นกับทรงนี่ได้ราคานี่สองเก้า
ครับ นะครับ นะครับสาวเก่าขอนแก่นก็ส่งเพิ่นว่านะครับ
แม่นครับขอนแก่นกับทรงงามๆ
พุ่นนะครับ สวงดีเด้อนะครับ ทายดีนะครับ นะครับ
ฮะ ราคาไหนราคาสองเก้าหนึ่งป่ะ แมนครับทรงแมน
ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
832
832
1692ครับ
1692นะครับสนใจโทรมาสอบถามมึงนึงนะครับข้อดีนะครับหลังดีท้ายดีนะครับ มันนะเล็บก็สวยอยู่นะครับหางดีนะครับ หางดำดีนะครับหางดำดี
ดากเปิ้งเคิง ธรรมดากับคนที่พี่ไทยงาม
คุณนะ คุณนะครับยาวนะครับ โอ้ได้ครับสวงแคบได้ยาวอยู่นะครับ
พอมันไงที่หาลอยอยู่ขายมาได้ผมขาดทุนพอเราเบิ่ง
นะ ครับ
ล้านสองสิซื้อมันต้องมองได้งาม
ครับ ควายครับนะ แต่กันว่าทางนี้นะ โอ้
บ่ได้เว้ายากนี่
คุณนะ
500
เวียดนามซื้อหลายไปไหนนะครับ24,300นะครับคุณอ้วนๆครับสูง130นะครับ
ก็ว่าอยู่
24,300อยู่สมมุติว่านะครับเด็กขายอยู่มันนี้นะครับ ครับ24,300นี่พี่น้องครับเมื่อนี้ได้ขายอยู่นะครับอ้วนนะครับตับเลยนะครับ คุณนะครับ เอาแม่แยกลูกมีห้อยดูดนะลูกแรกแม่แยกลูกลูกแรกนะครับนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ โอ้นะครับ วางสัน
เขาเลี้ยงใส่กับงัวบาน งัวไปกับปล่อยมันไปเลยนะ
ได้กันตัวที่สอง
มันบ่มันธรรมดาปานใดเด้ของเวียด
เท่าไหร่ 3400
21,000
21,400
400 หรือ 500 400
21,400
ให้ถอยหลังอ่ะ
นี่พี่น้องในรุ่นนี้นะครับ
ให้ 50,000 เราก็เท่ายางวนอยู่นี่กลับบ้านรอด 50,000 เลยไหมเราว่านี่บ่ทันมีจักกำเดียว
สูง 130 นะครับ มื้อนี้นะครับ ได้ขายของมื้อนี้นะครับ โอ้ สาวอ้วนๆ มื้อนี้นะครับ ได้ขายออก สาวใหญ่นะครับ